Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Thailand.
女士们、先生们，请全体起立，奏泰国国歌。
National anthem of Puerto Rico.
奏波多黎各国歌。
Sit down, please.
请坐下。
Presentation of the international referees.
介绍担任本场比赛的裁判员。
The first referee is Mister Ding Jun from China.
第一裁判员丁军，中国。
The second referee is Miz Wang Ziling from China.
第二裁判员王子林，中国。
Presentation of the starting players.
介绍双方上场运动员。
สวัสดีครับ
Thailand.
ทุกท่านเสนอการถ่ายทอดสด
泰国队。
Number five, Puli.
การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง China International Tournament สองพันสิบสาม
Number six,
นะครับวันนี้ชมนัดที่สามของทีมไทย
Anuma.
พบกับ
Number ten, Oliver.
เปอร์โตริโกนะครับ
Number eleven, Anton.
มีคุณนุสรณ์ศิลปพันธ์และกระผมเนสันกัดเป็นผู้บรรยายครับ
Number thirteen, Luxara.
นี่เป็นการแข่งขันวันสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมของเลกแรกครับหรือสนามแรกนะครับที่สิงคโปร์
Marika.
นะครับ
Liberal number two, Piala.
ก็ ทีมไทยก็ได้ลงสนามต่อเนื่อง
Head coach, Mister Kalibon.
วันนี้เป็นวันที่สามติดต่อกันนะครับ
Puerto Rico.
หลังจากชนะคิวบามา สามสอง เมื่อวานแพ้จีนมาครับศูนย์ต่อสามนะครับตอนนี้ก็
Number six, Ahima.
มาเจอกับปอร์โตริโกเป็นแมตช์ส่งท้ายครับสามแรก
Number eleven, Kahina.
ส่วนทางด้านปอร์โตริโกเองครับในเกมแรกนั้นแพ้จีน
Number fourteen, Natalia.
ศูนย์สามเหมือนกันครับแล้วเมื่อวานนี้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มพลิกสถานการณ์นะครับเอาชนะคิวบามาได้สามต่อสอง
Number seventeen, Shayla.
ก็เลยมาเจอกับไทยครับในวันนี้ครับ
Number twelve, one,
ก็
Diana.
ผลงานเหมือนกันเลยครับ
Four, Anya.
ไทยกับเปอร์โตริโกแต่ว่าอันดับโลกเราเหนือกว่าครับเอาอันดับ สิบสองเปอร์โตริโกนั้นอันดับสิบแปด
Head coach, Mister Rafael Olazagasti.
นี่โค้ชครับราฟาเอล โอลาซากตินะครับของเปอร์โตริโก เท่ากับว่าเป็นการชิงอันดับสองในสนามนี้ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าต่างก็มีสองคะแนนเหมือนกันจากการชนะชนะคิวบาสามต่อสองนะครับได้สองคะแนนแพ้จีนสามเซตรวดเหมือนกันด้วย เมื่อวานนี้ เปอร์โตริโกตามหลังคิวบาสองเซต ได้สามเซต ติดเลยนะครับเซตสุดท้าย เซตที่ห้าชนะสิบห้าต่อสิบเอ็ด ผู้เล่นหมายเลขหกทั้งสองทีมน่าจับตามองทั้งอนุมาสิทธิรักษ์แล้วก็นี่หัวหน้าทีมนะครับ โรซา โรซาอายุยี่สิบห้าร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตร นี่วิลวันอภิญญาพงศ์นะครับหัวหน้าทีมไทย เซตที่หนึ่งกำลังจะเริ่มวันนี้วันสุดท้ายสองคู่ครับ นี่เป็นคู่แรกคู่ที่สองจีนกับคิวบา เล่นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาบ้านเรานะครับ ก็จะพักกันจบวันนี้จะพักกันสองวันนะครับ เริ่ม สนามสองหรือว่าเลขสองวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับ
ครับก็ตรงกับวันพุธนะครับ วันพุธถึงวันศุกร์หน้าครับก็มาชมกันต่อครับในสนามที่สองครับเป็นที่เซินเจิ้นนะครับสนามที่สอง
นุสราต้อมคำเสิร์ฟครับคะแนนแรก ไทยกับเปอร์โตริโก เราบล็อกได้คะแนนแรกเลยนะครับ วันนี้มา ถือว่า ผิดคาดทั้งสองคู่นะครับ คู่ คิวบากับเปอร์โตริโกคิดว่าคิวบาจะ เป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็แพ้ไปเปอร์โตริโกชนะส่วนไทยกับจีนคิดว่าเกมจะสนุก คู่คี่นะครับ โอ้แต่ว่าจีนดีเหลือเกินนะครับเมื่อวานนี้
ตรงนี้อนุมาตบไปติดบล็อกนะครับบอลลงไปครับหนึ่งเท่ากันครับเปอร์โตริโก
หมายเลขยี่สิบเอ็ดคือเรเยสนั้นยี่สิบปีเท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตร ล้นโดนเลยครับแต่ว่าเรายังดักได้ ตั้งให้แล้วหยอดไปหลัง ตีสวนกลับมารับได้ครับเปียนุช มาริกาเซตให้ตี วิรวันตีติดบล็อกแล้วออกได้แต้มครับทีมไทย เปิดบอลแรกหลุดออกไปไกล under กลับมาครับวิเนกัส แก้ไขครับฟรีบอลของทีมไทย เปียนุชให้ บอลกลางโอ้โหหลอกครับ อัมพรนั้นหลอกจะอ้อมหลังแต่ว่าเป็นวิรวันนะครับตีบอลกลาง เราชนะก็จะมีคะแนนเป็นอันดับสองรองจากจีนเลยครับ โอ้เราเสิร์ฟดีมากครับเสิร์ฟดีจนเขารับหลุดออกหลังไป ไทยนำสี่ต่อหนึ่ง เสิร์ฟแรงที่สุดในทีมนะครับอนุมาสิทธิรักษ์ ไม่แต่ว่าลดการเสิร์ฟแรงลงไปเอาแม่นครับโอ้โห เสิร์ฟจี้ไปได้ผลเลยนะครับ
Timeout by Puerto Rico.
波多黎各队请求暂停。
แต้มไปไวมากครับห้าหนึ่ง นะครับเปอร์โตริโกต้องขอเวลานอกครับ โค้ชลาโฟราซากิครับก็ ใช้บอลเซตเกมครับให้กับทีม เมื่อวานทำสำเร็จไปแล้วนะครับเกมที่ตามหลังคิวบาถึงสองต่อศูนย์นะครับแต่ว่า มาฮึดเอาชนะได้เลยสามเซต ท้ายนะครับพลิกชนะได้สามต่อสอง
Con calma, no ha pasado nada. Tenemos que seguir. Ella está bien bajita. Ella lo que, lo que quieren parar la bola en el bloqueo, más nada. Vamos.
ห้าต่อหนึ่งนะครับไทยนำเปอร์โตริโก ยังเสิร์ฟอยู่นะครับออนุมา เมื่อวานนี้เราผิดพลาด จากการเสิร์ฟแล้วก็รับเสิร์ฟเยอะนะครับ โอ้โหตีไปหลัง
อืม
วิลาวันสองคะแนนติดแล้วนะครับ เชื่อโค้ชเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรน่าจะแก้เกมจากเมื่อวาน เยอะเลยนะครับนี่เป็นแต้มของอัมพรนะครับอัมพรยาผา ติดเน็ตครับไม่ข้าม รับเดียวไปเจ็ดแล้วครับของเรา อนุมาเซิร์ฟ โอ้โห ไม่ถึงครึ่งของตะข่ายนะครับติด
ก็ไล่มากครับเปอร์โตริโกเป็นสองต่อเจ็ดนะครับเป็นฝ่ายเสิร์ฟบ้าง
โบคาซิโอ มาปิก้านะครับ ยี่สิบแปดปีหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซน บุษราให้มาริกา
ตอนนี้บล็อกยังไม่ทำงานครับเปอร์โตริโก ไทยนำอยู่แปดต่อสองนะครับเป็นเทคนิคทำเอานะครับครั้งแรกของเซตที่หนึ่งนะครับ ดูจังหวะขึ้นมาสวยงามครับจังหวะ เข้าทำของไทยครับในช่วงต้นของเซตที่หนึ่ง
Si ven con tu y ya están acá y van a atacar largo. No van a atacar aquí, no van a meter una bola aquí, van a meter una bola. Otra cosa, no nos podemos meter aquí a pasar.
เปอร์โตริโกเนี่ยถือว่าสูงสุดของพวกเขานี่ก็คือการคว้าเหรียญทองแดงในการกีฬาแพนอเมริกันคัพนะครับ
Aquí para adelante a pasar, ¿sabes? Es más fácil de correr para atrás.
ส่วนของไทยสูงสุดคือแชมป์เอเชียครับปีสองพันเก้า
ทีมไทยนั้นแบบผู้เล่น มากประสบการณ์แต่ว่าของเปอร์โตริโกนั้นผสมผสานครับประสบการณ์ สูงกันหลายคนดาวรุ่งก็มีอย่างหมายเลขสิบ กอลาโซนะครับยี่สิบเอ็ดปี แล้วก็เรเยสนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด ยี่สิบปี มีหมายเลขสิบเจ็ด โอคาซิโอที่ อายุสามสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซน อัมพรเสิร์ฟครับเรานำแปดต่อสอง วาเลนตินมา กระโดด นิดเดียวนะครับ เรเยสหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนครับ
เราส่งเรเยสมาแก้เกมนะครับไทยผู้เล่นตัวใหญ่ครับ
ยี่สิบปีเท่านั้นนะครับ เสิร์ฟดีต้องวิ่งมา under ครับนุสรา ตีฉลาบวิ่งมาตั้งได้วาเลนตินให้แดนหลัง ออกครับบล็อกออก
ติดบล็อกออกไปครับปอร์โตริโกไล่มาสี่ต่อแปดนะครับ
โค้ชเกียรติพงษ์รัชตะเกรงไกรนะครับ แต่เยสยังเสิร์ฟ เสิร์ฟให้รับยากวิ่งมา under ครับปิยนุช รีบอลของเปอร์โตริโกครับวาเลนตินเลือกให้ใคร บอลกลาง เกือบจะโหนรับได้ครับนุสรา
นี่ก็เป็นฝ่ายทำแต้มตามขึ้นมาเลยนะครับ สามแต้มติดกันแล้วครับทางเปอร์โตริโก เรเยสครับยังเสิร์ฟอยู่นะครับ
ถ้าเราเสียแต้มนี้ต้องขอเวลานอกนะครับ เสิร์ฟดีนะครับเรเยส โอ้แรงด้วยนี่ครับเรา
โอ้โห
รับล้น ยัง ได้แก้ไขโยกไปหลัง วาเลนตินให้ หยอดเอาแล้วครับได้ตั้งลำแต่ว่า เป็นวิลวันเซตน่า คือ นุสราโดนบีบให้เล่นบอลแรกนะครับ
Timeout by Thailand.
นี่ครับ เสียสี่คะแนนติด
ตั้งแต่ที่เขาทำเอามาแต้มยังไม่ขยับนะครับทีมไทย โอคาซิโอนั้นตัวใหญ่ครับหมายเลขสิบเจ็ดนะ เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยครับที่ล้มคิวบามาได้นะครับ งานปอร์โตริโก
วิลวันเซตนะครับเซต แบบแก้ไขนะครับให้มาริกาตีไปติด
ไม่ได้เสิร์ฟตรงกลางตรงท้าย ระหว่างกลางไปถึงท้ายขยับนิดนึง
เรามีผู้เล่นถึงเจ็ดคนที่ เล่นวอลเลย์บอลอาชีพที่อาเซอร์ไบจันนะครับ มีน้องโค้ชเกียรติพงษ์ด้วย เรเยสเสิร์ฟต่อครับตามหกต่อแปด แม่เสิร์ฟดีจริง นี่ครับล้นอีกแล้วโอ้โห
อืม
รับเสิร์ฟเรายังแก้ไม่ตกตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ จากสองต่อแปดครับจากสองต่อแปด ตอนนี้เหลือห่างแค่แต้มเดียวเจ็ดต่อแปด เรเยสเซิร์ฟ โอ้โห
อืม
เสิร์ฟดีอะไรขนาดนั้นนะครับ หกคะแนนติดนะครับ
มีแปดเท่ากันแล้วครับ
ของเราไปเหนื่อยไม่ได้ครับต้องกระตุ้นต้อง ต้องรับเสิร์ฟให้ได้เลยครับ เอาครับ ได้ไม่ได้ ยังอยู่ under ครับเรเยสโอ้ต้องเคาะเคาะข้ามเราเลือกเลยครับนุสราให้บอลเร็วโอ้โห
อืม บอลเร็วนี่รอดักครับวาซิโอ
ร้อยเก้าสิบแปดเซนนะครับหมายเลขสิบเจ็ด อีกสองเซนสองเมตรครับโอ้โห
ครับ
เป็นนักวอลเลย์บอลชายนี่ยังสูง ถือว่าสูงเลยครับสูงขนาดนี้ เจ็ดคะแนนติดต่อกันเปอร์โตริโกทำได้ หลอกแล้วตี เรเยสตั้งให้แก้ครับโรซ่า นุสราให้ ไม่ยังบล็อกได้อีก อีกครั้งครับ บอลห่างเน็ต ดีที่รองได้นุสราให้บอลด้านหลังตีโอ้โห
อืม
ตีไม่แรงถึงได้แต้มครับ
เดี๋ยวต้องพยายามเล่นบอลจากด้านหลังมั่งครับเพราะว่าถ้าอยู่บนหน้าเน็ตนี่ถือว่าเสียเปรียบนะครับ ความสูงเรา
วิลาวัน เสิร์ฟนะครับแม่เขียนชื่อภาษาอังกฤษเป็นวันละวัน นี่นะครับ หัวหน้าทีม มือตบทำคะแนน โรวิสเสิร์ฟครับนี่ก็สามสิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซน ไหลไม่ให้อืมหลอกสวย
ห่างกับสิบเท่ากันครับ
เราเป็นฝ่ายตาม ไล่เสมอนะครับตามตีเสมอ มาริกาเสิร์ฟครับยี่สิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตร เสิร์ฟดีมากสวนเลยครับ
โอ้โห
ออนอูมา ผล
แซงแล้วครับ
กับ ผลจากที่เสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟดี กรุสุธารับไม่ได้ ก็รับพลาดล้นข้ามมา โอ้โหเพ่งผล คือบอลล้นก็จริงแต่ว่ามาเร็วครับตีเลยแป๊กครับออนุมา ร้องลั่นเลยครับ หัวหน้าทีมโรซ่าครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนครับยี่สิบห้าปี อืม
อืม หัวเสาเด็ดขาดแต่ว่า มันก็จะ ได้ครับตอนนี้ครับไทย
อัมพร เปลี่ยนตัวกับปิยนุชแป้นน้อยนะครับ เริ่มจิตมาปีนี้สามสิบแล้วครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร สวัสดีวาเลนตินให้ หยอดรองได้เอาแล้วครับนุสราเลือกให้ไม่เหลือ
อืม เล่นบอลแรกยากนี่ก็ได้เปรียบครับไทย
เสิร์ฟต่อครับปลื้มจิตนำสิบสามต่อสิบเอ็ด วาเลนตินให้หัวเสา มาปิก้านะครับ นี่ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตร เมื่อสักครู่แต้มของเรานะครับเขาตีโดนเสาอากาศ สิบสี่ต่อสิบเอ็ดวิ่งมา under ครับวาเลนติน มาปิก้า ยังรองได้ พุ่งรับแล้วเท้า เท้าหมุนมาเมื่ออีกคนมารองก็ไม่กล้าเล่น มาที่ โอกาซิโอเสิร์ฟครับ สิบสองต่อสิบสี่ วิ่งไปตั้งให้ห่างครับเคาะข้ามเอ้าโชคดี
อ้าว อืมเขาเอาแค่ข้ามกลายเป็นดีครับเพราะฉลับบล็อกนะครับมันก็ลงไป บทหัวเหมือนกันครับโค้ชลาฟาเอล
มีโชคนะครับทีมไทยเมื่อสักครู่นี้เคาะ แก้ไขนะครับ มันโดนบล็อกกลายเป็นหยอดไปเลยสวัสดีมากครับนุสรา ให้มาบิก้า เปียนุชครับดักได้ให้ห่างหรือเปล่าโอ้โห แม่ว่าอาจจะเป็นระยะพอดีก็ได้นะครับของอนุมา
นะครับพอเข้าล็อกเนี่ยก็เริ่มทำคะแนนนี้ห่างบ้างครับไทยสิบหกต่อสิบสองนะครับ ตบหลบบล็อกด้วยครับแล้วก็จี้ลงมาเลยครับ